ทำไมเวลาโพสต์เรื่องที่มีภาพหรือคลิปวิดีโอประกอบแล้วตัวหนังสือจึงล้นหน้า ในส่วนของเนื้อหาใน ในหน้าเบราว์เซอร์ของ Google Chrome เรื่องนี้มักจะเป็นปัญหาที่พบ ได้บ่อย สำหรับผู้ที่ ใช้หน้าเบราว์เซอร์ของ Google Chrome ในการอ่านบล็อก คำตอบของเรื่องนี้อธิบายได้แบบง่ายๆ คือบล็อกที่เราอ่านนั้นถูกออกแบบมาสำหรับหน้าเบราว์เซอร์ของ Internet Explorer ในส่วนของหน้าเบราว์เซอร์ของ Google Chrome ถูกออกแบบให้มีค่าความกว้าง ของ ในส่วนเนื้อหาของตัวอักษรตามความกว้างของภาพและคลิปวิดีโอที่เราเอามาประกอบ อันนี้เป็นปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้น นอกจากปัญหาที่เกิดจากภาพแล้วยังเกิดจากลิงก์ของเว็บไซต์ ที่มีความ ยาวมากเกินไป หากเป็นลิงก์ที่มีความยาวก็จะทำให้ในส่วนของเนื้อหา นั้นยาวตามไปด้วย ยกตัวอย่างเช่น บล็อกที่เราเห็นอยู่นี้ ตัวหนังสือจะ ล้นออกไปเนี่ยตามความยาวของลิงก์ที่เอามาแปะ แล้ววิธีแก้จะทำอย่างไรสำหรับผู้ที่ โพสต์เรื่องที่ต้องการให้ สามารถ อ่านได้อย่างปกติ สำหรับผู้ที่ใช้หน้าเบราว์เซอร์ของ Google Chrome วิธีแก้วิธีแรกนะครับก็คือ การตั้งค่า เอช ที เอ็ม แอล เสียใหม่ อันนี้เป็นวิธีที่ยากหน่อย ในส่วนของ ความกว้างเนื้อหาของตัวอักษร ปรับขนาดให้เท่ากับความกว้างในส่วนของเนื้อหาของบล็อกนั้นจริงๆ อาจมีความยุ่งยากมาก หากมีเนื้อหา ที่มีข้อความจำนวนมาก เรื่องนี้จะไม่ขออธิบาย ถ้าใครอยากจะทราบว่าวิธีแก้ไข ในส่วนของ เอ่อ การตั้งค่า ในคำสั่ง เอช ที เอ็ม แอล ก็ต้องลองไปศึกษาดูในส่วนของคำสั่ง เอช ที เอ็ม แอล ที่ทำให้เกิดการปรับเปลี่ยน ในส่วนของความกว้างเนื้อหา วิธี แก้ไข ในแบบที่สอง อันนี้จะเป็น วิธีที่แนะนำ สำหรับผู้ที่โพสต์เรื่อง วิธีที่จะแก้ไขก็คือการปรับขนาดของภาพ ให้มีขนาดพอดี กับ เนื้อหาบล็อก ยกตัวอย่างเช่นบล็อกในแบบที่ บล็อกในแบบที่เก้า บล็อกในแบบที่เก้านี้จะมี ความกว้างในส่วนของการโพสต์เนื้อหานี้ ที่สามารถจะโพสต์ได้ในส่วนของภาพและคลิปวิดีโอ ก็คือเจ็ดร้อยพิกเซล เราก็มา ปรับเปลี่ยนครับในส่วนของภาพ ให้มีขนาด ความกว้างเหลือเจ็ดร้อยพิกเซล อันนี้จะทำเป็นตัวอย่างให้ดู เมื่อได้เมื่อได้ขนาดความกว้าง เจ็ดร้อยพิกเซลถ้าภาพที่ปรับขนาดลงมาขนาดนี้แล้วถือว่าใช้ได้ ทีนี้มาในส่วนของคลิปวิดีโอครับ คลิปวิดีโอนี้ถ้าเป็นคลิปวิดีโอของ YouTube เราก็มา กรอกตรงนี้ครับ สมมุติว่าหน้าเบราว์เซอร์ถ้าคลิปนี้เอาไปใช้ในหน้าเบราว์เซอร์ในแบบที่เก้า เราก็ใส่ตัวเลขลงไปเจ็ดร้อย นี่ครับแล้วก็ค่าความกว้างของคลิปวิดีโอก็จะปรับขนาดพอดี กับหน้าบล็อกที่เราต้องการนำมาลงแต่ถ้าเกิดเป็นบล็อกที่มีขนาดเล็กลงมา อ่าอย่างเช่นบล็อกของคุณสุทธิชัยหยุ่นแบบนี้ ก็ ความกว้างของคลิปที่สามารถลงได้น่าจะอยู่ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบ หรือว่า ประมาณเจ็ด เอ่อสี่ร้อยห้าสิบหรือว่าสี่ร้อยเจ็ดสิบน่าจะประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิด ก็ปรับขนาด ในถ้าเป็นคลิปของ YouTube ก็ทำอย่างที่ว่าก็คือใส่ขนาดความกว้างลงไปใหม่ แบบนี้ครับ แล้วก็คัดลอก คัดลอกคลิปไปลงในส่วนของ เอช ที เอ็ม แอล คลิปที่เรามาลงก็จะมีขนาด ได้ตามที่เราต้องการ ในส่วนของการแก้ไข เกี่ยวกับลิงก์ที่มีความยาว จนเกินไป อันนี้เป็นลิงก์ตัวอย่างนะครับ ลิงก์นี้จะยาวมาก ยาวมากกว่า หน้า เนื้อเรื่องของเรา เราก็คัดลอกลิงก์ที่มีความยาวนี้ เอามาวางในหน้า หน้าเบราว์เซอร์ ของ TweetDeck ในส่วนของการ โพสต์ข้อความ นะครับถ้าเราตั้งค่าไว้ให้ย่อลิงก์ของเว็บไซต์อัตโนมัติ ลิงก์ก็จะ ถูกย่อลงให้สั้น เราก็คัดลอกเอา เอาลิงก์อันนี้ครับ มาวาง ในส่วนของการโพสต์ เนื้อหาของเรา เนี่ยแค่นี้ก็จะแก้ปัญหา ในส่วนของ เอ่อ เนื้อหาในส่วนตัวอักษรที่ล้น หน้าบล็อกออกไป ก็ มีเพียง เท่านี้ขอเจริญพร